ครับ จากร้านบีเคการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำส่งงานลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้า โอเล็กเคียวรีเคียวนะครับ 21 แรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ชั่วโมงก็แค่ 400 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างถือว่าเป็นค่อนข้างจะรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็สภาพก็ได้ครับผมก็ตรวจเช็คให้อะไรเงี้ยครับ ระบบก็รุ่นนี้ก็จะมีเป็นคันเร่งเป็นตัวเดินอยู่ใช้เท้าแล้วนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็มือได้นะครับ แล้วก็มีเกียร์เต่ากับกระต่ายนะครับ แล้วก็มี diff lock แล้วก็คันเร่ง นะฮะ ก็ ตัว วางใบมีด วางถาดตัดหญ้าก็จะบอกนะครับ ความสูงความต่ำนะครับ ก็ตัวเดินใบมีดนะครับ รุ่นนี้น็อตก็จะใช้เป็นน็อต ปากแบนแล้วก็เป็นเกลียวล็อกนะครับ ก็จะถอดง่ายนะครับ ส่วนของเหลวนะครับ เราก็จะทำสีไว้ตรงจุดถ่ายของเหลวนะครับ ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ จาระบีจุดต่างๆ เราก็จะอัดให้หมดนะครับ จุดจาระบีนี่ขาดไม่ได้นะครับลดการสึกหรอนะครับเพราะรถเราใช้ทุกวัน ทำงานนะครับ มีการสึกหรอแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะทำ คลิปสั้นๆนะครับ รีวิวสั้นๆ ตัวนี้ก็จะมีโช้คมีไฟ นะฮะ แล้วก็ พวกนี้ระบบ safety เยอะนะครับ ถาดต้องยกให้สุดนะครับ ถ้ายกไม่สุดเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เดินคันเร่งหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะดีตรงที่ว่า ได้สองระบบนะครับ ที่มือได้ แล้วก็ที่เท้าได้นะครับ นี่นะครับ สะดวกนะครับ นะฮะ แล้วก็มีเกียร์เต่ากระต่ายนะครับ นะฮะ นี่เป็น diff lock นะครับ ส่วน เดี๋ยวนั้น เดินไปทางนี้ ตัวนี้เป็นตัววางถาดนะครับ ตามความสูงต่ำของพื้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ลงใบมีดนะครับ รีวิวง่ายๆนะครับ นะ เสร็จ นี่ฮะก็เดินนะครับ เกียร์ถอยหลังก็จะช้ากว่าปกติครับเนี่ยเดินหน้านะครับ มือก็ได้นะครับโอเคครับ โอเคขอบคุณครับ